ข่าวต่อไปค่ะเป็นเรื่องที่เป็นเป็นที่กล่าวขวัญมากในโซเชียล ยับเยินเลยว่ากันว่าใครเดี๋ยวเขาเดี๋ยวรู้กันที่ข่าวที่บอกว่าวุ่นกันทั้งสนามบิน
โอ้โห เออผมลืมไปเลยนะข่าวนี้ก็เป็นเป็นประเด็นฮอตฮอตมากๆ
โอ้ย โอ้ ฮอตมากโอ้โหในโซเชียลมีเดียนี่แบบร้อนๆเลยละอุมากว่ากันแรงๆ
ถ้าน้ำสามารถทำระเบิดได้ในกระเป๋ามีอีกสองขวด นี่คือคำพูดของเขา
พูดอย่างนี้ เอาเรื่องมันเป็นยังไงคะอ่า
คืออย่างนี้ครับ
เพราะว่าเห็นมีมีมีหลายตอนมากเลยนะมีเป็นขั้นเป็นตอนมีหลาย
<laughs> โอ้ ผมว่าเขียนเขียนคนเดียวสี่ตอน
มีต่อเนื่อง อ่า
ตอนแรกเนี่ย ผมมารู้จาก กรุงเทพประสานงานมาว่า มีเครื่องบินสายการบินแอร์เอเชีย ถูกขู่วางระเบิด
นอน
นั่นคือคำสั่งครั้งแรก
ค่ะโอ้ฟังอย่างนี้ตกใจเลยนะ
ผมบอกหู คือโอ้อยู่ไม่ติดแล้วตอนนั้นคือจะสิบเอ็ดโมง
ค่ะ
เอ้าจริงๆเหรอพี่เฮ้ยจริงเช็คให้หน่อย
ค่ะ
เอาแล้วผมก็โทรหาพี่ป๊อปผู้จัดการรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานของผมผมผมสนิทกัน ป๊อปเรื่องราวพี่เรื่องนี้ไหมเฮ้ยพี่ประชุมอยู่
อืม
พี่คุยได้ไหมเฮ้ยเออเดี๋ยวไลน์ไปบอกอะไรเงี้ย
อ่า
ก็พับ ข้อมูลมาตึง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 
อ่า
จริงจริงหมายถึงเฮ้ย มันเรื่องราวยังไงก็คือเริ่มลำดับปั๊บผมคุยกับทีมแล้ว เฮ้ยกระจายกันออกไปไป
ค่ะ
อ่าชุดหนึ่งไปที่เกิดเหตุคือที่ไปที่ท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตผมก็เช็คข้อมูลอยู่หน้าจอนู่นนี่นะ ชุดไปก็ไปชุดผมเช็คข้อมูลก็เช็คจนเริ่ม หาจิ๊กซอว์ต่อกันจริงๆแล้วมันจิ๊กซอว์ตัวนี้แตกกระจายหมดเลย ซึ่งทีมงานไปถึง ก็ไม่ทันเครื่อง
อืม
คือเครื่องอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านคงคงประดิษฐ์ประต่อเรื่องราวนี้จากโซเชียลมากันพอสมควรและ เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยมีจริงๆแล้วตอนแรกเขาเรียกคุณครูสอน
ภาษา
ภาษาจริงๆเราไม่ใช่ครับเป็นผู้ช่วย
ค่ะ ผู้ช่วยเหรอ
ผู้ช่วยครู
ค่ะ
สอนภาษา
ค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลฉลอง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะคุยไปคุยมาเหมือนกับเป็นผู้ช่วยล่ามแปล
ค่ะ
กับกายก็มันอะไรก็คืองงๆกันแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคืออย่างนี้ครับ
คนไทยใช่ไหมที่พูดอ๋อ
คนไทยครับ เอ่อเป็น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 สาวไทยแต่มีแฟนเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซื้อตั๋วของสายการบินดังกล่าวเนี่ยเดินจะเดินทางจากสนามบินดอนเอ่อสนามบินภูเก็ตไปดอนเมือง เอ่อเมื่อเข้าสู่อาคารของท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาโหลดกระเป๋า
ค่ะ
ก็มีการตรวจสอบผ่านเครื่องสแกนเป็นปกติอยู่แล้วโดยมีบริษัทเอาท์ซอร์สซึ่งเป็นคนดูแลในการตรวจสอบ ก็พบขวดน้ำ เป็นปกติครับเขาไม่อนุญาตอยู่แล้วในการนำขวดน้ำเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
ในท่าอากาศยานถ้าคุณไปซื้อข้างในก็จบ
ค่ะ
แต่เพียงผู้หญิงคนนี้ก็ด้วยความไม่พอใจ ก็กินน้ำให้ดูเลย ว่ามันไม่ใช่ระเบิดหรือสิ่งต้องห้ามเสร็จก็จบแต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ไม่จบ
ค่ะ
ก็ก็อ้างว่า เจ้าหน้าที่ที่ตรวจกระเป๋าใช้กริยามารยาทไม่สุภาพ เขาก็เขียน คำร้องร้องเรียน จริงๆแล้วตามหลักทั่วๆไปมันก็น่าจะจบแค่ตรงนี้ถูกไหมฮะ
จริงๆคนที่ถ้าเกิดเดินทางบ่อยๆก็น่าจะรู้ว่า
ใช่ครับ
ยังไงคุณก็ไม่สามารถพกน้ำเข้าไปได้
ให้ให้ให้คุณจะเป็นมีโรคประจำตัวหรือหรือทอนซิลที่คุณบอกว่าคุณมีโรคทอนซิลประจำตัว คุณซื้อน้ำในข้างใน airport ก็ได้ครับ
ค่ะเขาไม่ให้เอาน้ำเข้าไปอยู่แล้วค่ะ
หรือบนเครื่อง ก็มีถูกไหมฮะตามหลักการทั่วๆไปและผมเชื่อมั่นว่าคุณไม่ไม่ได้ขึ้นเครื่องครั้งแรกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจริงแล้วแม้แต่อะไรก็ตามที่คุณเกิดขึ้นในในขณะนั้น เมื่อคุณร้องเรียนมันน่าจะจบ
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่ตามมามันมามันใหญ่โตหนักก็คือเมื่อคุณเข้าสู่เครื่อง
ค่ะ เข้าไปในเครื่องแล้ว
cockpit เรียบร้อยขึ้นเครื่องเรียบร้อยเครื่องเตรียมจะออกจาก
ค่ะ
เขาเรียกหลุมจอดหรือที่เราเรียกคือ
ค่ะ
gate ผู้หญิงคนนี้ก็พูดกับแอร์โฮสเตสประจำเครื่องว่า ถ้าขวดน้ำถ้าน้ำสามารถทำระเบิดได้ ในกระเป๋ามีอีกสองขวด ผมเป็นแอร์ผมเป็น <laughs> มันเข้าสู่กระบวนการของการรักษาความปลอดภัยทันที
ค่ะ
ตามหลักแอร์ก็ต้องแจ้งกัปตัน
ค่ะ
เป็นหลักครับเขาเรียนรู้มาเหมือนกันเขาก็แจ้งกัปตันกัปตันก็ สั่งให้ผู้โดยสารหนึ่งร้อยสิบสี่คนกับลูกเรือหก ลงจากเครื่องเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร
ค่ะ
กัปตันกับ co-navigator คือผู้ช่วยพาเครื่องออกไปที่กลางรันเวย์
กลางอ่า
เพื่อให้ อี โอ ดี ของท่าอากาศยานให้ตำรวจเข้าตรวจค้น เพื่อหาวัตถุต้องสงสัย
ค่ะ
ที่รันเวย์ สุดท้ายก็ตรวจสอบไม่พบ
ตกลงไม่พบเหรอที่บอกว่ามีน้ำอีกสองขวดอยู่ในกระเป๋า
ก็ไม่พบ
ก็คือขู่เฉยๆคือคือแบบ
คือผมว่าผมผมไม่อยากใช้คำว่าขู่อ่ะแต่แต่ผมเพียงว่าเขาอาจจะมีความกดดันหรือความโกรธแค้น
พูดพูดสนุก ค่ะ ค่ะ
อยู่ในใจ เลยระบายมากับแอร์ว่า ถ้าน้ำสามารถทำระเบิดได้อ่ะเขามีอีกสองขวดนะในกระเป๋าอ่ะ
อืม
เป็นผมผมแอร์ผมก็เป็นสจวตก็ต้องใจหาย เพราะถ้าคุณพูดคำนี้ถ้าน้ำ
ค่ะ
คือพูดคำว่าระเบิดอ่ะอยู่บนเครื่องใครก็หวาดทั้งนั้นถูกไหมคุณน้องท่านผู้ชม
อืม
ก็เข้าสู่กระบวนการของการตรวจสอบความปลอดภัย
ค่ะ
ก็ไม่พบไม่พบปั๊บ ตอนนี้ เรื่องมันตกมาอยู่ที่สาวคุณครูนี้แล้ว
ค่ะ
การท่ากับแอร์ ก็คือแอร์เอเชีย เขาตกเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
เนื่องจากเครื่องเนี่ย delay ถึงสองชั่วโมง
ค่ะ
แล้วเครื่องบินที่บินน่านน้ำไอ้น่านฟ้าไม่สามารถลงได้อีกล่ะ
ค่ะ
อีกกี่ลำที่ต้องบินรอ
ระหว่างที่ตรวจอยู่ใช่ไหม
ช่วงสองชั่วโมงนั่นแหละ
อ่า
กี่บ้านเราคุณนก ชั่วโมงลงกี่ลำ
ค่ะ
บ้านเราถึงเป็น international เพราะอะไรมีทั้ง charter flight มีต้องโอ้
ค่ะ
เขาเสียหายเขาก็เลยต้องแจ้งความกล่าวโทษร้องทุกข์กับสถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรไชย ซึ่งก็ต้องว่ากันมาตามขบวนการขั้นตอนต่างๆสุดท้ายก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาหนักก็คือเหมือนกับข่มขู่หรืออะไรก็ตามอีกสองข้อหาก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องราวเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นมูลเหตุแค่นี้ จน
จริงๆมันเหมือนเรื่องเล็กง่าย
ใช่จนเหมือนกับสื่อสื่อเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะภาษาข่าวก็คือเหมือนคนพาดหัว ก็พาดหัวบางคนเหมือนพาดหัวเหน็บอ่ะ ก็แค่น้ำสองขวด
ๆอืม
อะไรเงี้ย ก็ทำไมต้องเหมือนกับตื่นกลัวไม่มันไม่ได้ตื่นกลัวครับมันเข้าสู่ระ ระบบ
กระบวนการอ่า
หรือขบวนการของการควบคุมความปลอดภัยต่างๆเราเราโทษเขาไม่ได้แต่คำพูดนี้ใครอยู่วินาทีนั้นผมว่าทุกคนก็หวาดอยู่แล้วโอ้โหพูดถึงระเบิดเนี่ยครับสุดท้ายเจ้าตัวก็ออกมาพูดแต่ตอนที่เจ้าตัวพูดที่ท่าที่สถานีตำรวจท่าฉัตรไชยอ่ะไม่ได้พูด เขาไม่ได้กล่าวถึงคำพูดเขาเลยเขาไปกล่าวว่า
ค่ะ
เขาก็กินน้ำหมดแล้วเคลียร์หมดแล้วจบแล้วทำไมอยู่ดีฉันขึ้นไปนั่งบนเครื่องแล้วฉันก็ถูกเชิญลง
อืม
แล้วทำไมเชิญฉันลงอย่างเดียวไม่เป็นไรแต่ไปทำไมต้องเอา ผู้โดยสารลงมาทั้งหมด
ค่ะ
มันก็ก็เสียหายแล้วอยู่ดีอ่ะฉันจากจากที่ฉันเป็นผู้เสียหายกลับกลายว่าฉันกลายไปเป็นผู้ต้องหา ไปดูเทปเนี่ย
อ่ะงั้นไปชมภาพค่ะ
ทีมงานเราตั้งแต่แรกเลย นี่คือวันทีมงานที่เราแยกกันเป็นสองทีมซึ่งทีมแรกเนี่ยเข้าไปสำรวจ
ค่ะ
ช่องในการของแอร์เอเชียที่ flight เนี้ยแหละ flight นี้จริงๆแล้วตามเวลาของของบ้านเราคือที่ภูเก็ตเนี่ยออก แปดโมงสี่สิบห้า
ค่ะ
สุดท้าย flight กว่าจะขึ้นได้คือ สิบโมงสี่สิบเจ็ด
อืม
ก็คือ delay ไปนะครับแต่ก็สุดท้ายก็เดินทางโดยสวัสดิภาพกลับไปถึงดอนเมืองอันนี้คือเนี่ยหลังจากมาก็มาที่ท่าฉัตรไชยนะครับ
โอ้ flight delay สองชั่วโมง
สองชั่วโมงลองคิดภาพแล้วกัน เนี่ยครับทาง
delay สองชั่วโมง
รปภของท่าอากาศยานเนี่ยเขาก็เอาเนี่ยสัมภาระของเขาของของ
อืม
คุณครูว่าเนี่ยเอามาเนี่ย อันนี้ก็คือขั้นตอนแรก
ตกลงก็ ตกลงในกระเป๋าไม่มีน้ำสองขวด
คือคำพูดนี้ถึงบอกแล้วว่า คือพูดพูดผิดที่ผิดทางเนี่ยคุณนก
ค่ะ
มันมันกลายจากผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหา นะครับในอันนี้นี่นี่คือแฟนเขา
ค่ะ
ซึ่งแฟนเขาไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดีไม่ได้ถูกสอบสวนอะไรเลยนะครับนี่เป็นชาวสวิสก็ได้คุยกับทีมงานว่าจริงแล้วเขาก็ก็ก็แปลกใจแล้วเขาก็ยังยังออกตัวแทน แฟนเขาเอ่อว่าว่า
ภรรยาอ่า
แฟนเขามีโรคประจำตัวซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันไม่ใช่
อืม
แม้แต่มีนะครับแต่มันก็ก็สามารถ ใช้บริการน้ำบนเครื่อง หรือใน airport ได้เนี่ยครับก็คือเดี๋ยวจะมีคลิปที่เขาคุยโทรศัพท์ซึ่งเขาไม่ได้กล่าวเขาคุยทางโทรศัพท์เขาไม่ได้กล่าวถึงประโยคที่เขาพูดเลยนี่นี่ครับนี่เราได้ภาพนิ่งจากจากทางท่าอากาศยานที่ส่งให้ให้เราเนี่ยครับตอนเข้าตรวจนะครับก็จะมีตำรวจท่องเที่ยวนี่ครับนี่คือเจ้าตัว
ค่ะ
ตอนที่นำตัวลงมาเขาก็ตอนนี้เอาพามาครั้งแรกเข้ามาสอบสวนนั่นคือแอร์เซด้านหลังนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นผมว่าเป็นครั้งแรกอ่ะที่มีตัวตน ได้ได้ได้ผู้ที่มีการจริงแล้ว คำว่ามันเข้าสู่การข่มขู่ไหมผม ผมไม่อยากใช้คำนี้มันดูน่ากลัว
มันไปดูเจตนาแล้วไม่ใช่ขู่นะคะน่าจะแบบว่า
ใช่เนี่ยครับ เขา
พูด
โอ้เขา
พูดไป
ต้องเดี๋ยวดูก็คุยโทรศัพท์นี้ครับ
ก่อนขึ้นเครื่องบินก่อนค่ะ แล้วก็ ไม่ใช่ขึ้นไม่ทันค่ะ ขึ้นทัน เดี๋ยวลุงแจ๋วฟังกันก่อนสิคะเขากล่าวหากันกันทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้กันโดนควบตำรวจควบคุมตัวอยู่ แล้วก็ไปไหนไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำเขาก็ต้องตามคือแก้มก็ไม่ได้ว่าตรงนั้นมันเป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจน่ารักมากๆ แล้ว มาให้กันมาพักกินข้าวก่อนเพราะว่ากันจะเป็นลมแล้วค่ะ กันตื่นแต่ตีห้า เพราะว่าจะไปเป็น
อันนี้อ่ะร้อยเวร <laughs> พันตำรวจโทวัชรินทร์นะครับแต่ผมก็สนิทกันแกก็โอเรื่องมัน
กับยา
มีแบบโอ้คนโทรมาหาแกไปทั่วแล้วครับ
นี่มันทัวร์สถานีตำรวจนี่มันทัวร์ อ่าใช่ไอ้คนตะกี้นี้ไอ้คนตะกี้นี้เนี่ยเมื่อกี้นี้พูดอีกอย่างนึง ใช่ค่ะ จะต้องดื่มให้หมดหรือไม่ก็ต้องทิ้งเลย แกก็แค่ดื่มหมดแล้วก็ทิ้งให้เขาเห็นว่าเนี่ยหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำให้ก่อให้เกิดอันตรายได้อีกแล้ว แล้วเขาก็กิริยามารยาทเขาไม่สุภาพแล้วนี่มันเป็นภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวแกเป็นเจ้าของประเทศ แก้มก็มีหน้าที่ดูแลประเทศเราถูกไหมคะ ในเมื่อแล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าโอเคถ้าไม่สุภาพเขาบอกว่า
ผมไม่รู้ว่าว่า ปลายสายเป็นใครนะครับ
ให้เขียนออกกรอกใบ แสดงความคิดเห็นแก้มก็เดินไปหยิบใบมาเขียน เสร็จแล้วพนักงานที่ที่ตรงที่เขาตรวจกันเนี่ยเขาก็เดินมาก็กำลังเขียนอยู่ว่าโอเคนะพนักงาน เอ่อกริยาไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาเดินมาแล้วเขาบอกว่าเอา boarding pass มา ไม่ได้พูดไม่มีคำว่าคะไม่มีคำว่าขาหรือแม้แต่ขอโทษนะคะอะไรอย่างงี้ไม่มีเขาแกก็หยิบ boarding pass ไปแล้วเขาก็ถ่ายรูปแกไม่รู้ว่าเขาถ่ายแกไม่หรือเปล่าก็ไม่สนใจอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำผิดก็ไม่กลัว แล้วก็เขาก็ไปคือแบบมาปุ๊บทำคือไม่มีกิริยาที่สุภาพคืออันนี้มันเป็นงานบริการถูกไหมครับ
งงงง ไม่มีแล้วครับนี่ก็เป็นเทปที่ย้อนให้ฟังแต่ คือผม
ทันค่ะขึ้นทัน
คือผมผมอยู่อะผม
แถวฟังกันก่อนนะคะ
ผมมาไม่ไม่ไม่อยาก
เขากล่าวหากันก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อยากวิจารณ์เลยนะครับว่า
และตอนนี้ หมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่จะทำให้ก่อให้เกิด
ผมว่ามัน แปลกๆ
อันตรายได้อีกแล้ว แล้วเขาก็กิริยามารยาทเขาไม่สุภาพแล้วนี่มันเป็นภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวแกเป็นเจ้าของ
คือคือเขาข้ามไปเลยเรื่องที่อยู่บนเครื่อง
เขาอ่าเขาไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องบนเครื่องนะครับ
ประเทศ แกก็มีหน้าที่ดูแล
แล้วถ้า
แล้วก็ไม่ได้
ประเทศเรา
เกิดว่าบนเครื่องเขาไม่ได้พูดอะไรแล้วมันจะเกิดเหตุให้
ในเมื่อแล้วก็
ใช่ครับก็คือแอร์โฮสเตสเนี่ย
เอาผู้โดยสารลงได้ไง
ไม่สุภาพเขาบอกว่า
เขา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 ก็เขาต้องเป็นพยานอยู่แล้วเรื่องนี้
ให้ ออกกรอกใบ
ค่ะ
มันก็เข้าสู่กระบวนการของของยุติธรรมอยู่แล้วเพราะว่ามีผู้เสียหายการท่าเสียหายสายการบินเสียหายเขาเป็นผู้กล่าวทุกข์ร้องโทษอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
แสดงความคิดเห็น แกก็เดินไปหยิบ พนักงาน เขาก็เดินมา
ค่ะ
ส่วนจะใช่ไม่ใช่จะเข้าสู่สองข้อหาหนัก
ก็เขา
นะครับเรื่องของการข่มขู่ทำให้ท่าอากาศยานได้รับความเสียหายเขามีในท่าอากาศยานเนี่ยเป็นพื้นที่เฉพาะนะครับคุณนกไม่เหมือนกับนอกพื้นที่ที่ใช้กฎหมายปกตินะ
อืม
ในพื้นที่ของท่าการท่าอากาศยานเนี่ยทุกๆท่าอากาศยานที่มีในในประเทศเนี่ยเขาจะมีกฎหมายโดยเฉพาะอีกเป็นพื้นที่เฉพาะพิเศษโดยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหาข่มขู่ทำให้ท่าอากาศยานได้รับความเสียหายอะไรเงี้ย ผมอ่านแล้วโอ้โหเขามีกฎหมายเฉพาะเลยแล้วระบุด้วยตอนท้ายว่าท่าอากาศยานทุกตัวทุกสองข้อหาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมบอกไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
อืม
เมื่อก่อนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นแค่โทรศัพท์มาขู่มาโน่นนี่ไม่เคยเจอตัวเป็นๆไง
ค่ะ
ตอนนี้ ได้เจอตัว พาดหน้าหนึ่งกัน
ซึ่งจริงๆแล้วดูเจตนาคือไม่ใช่การขู่อ่ะเป็นเป็นเป็นการ
ทั้งหมด ไม่หรอกครับเป็นการเหมือนกับประชดประชัน
อ่าใช่
ผมพูดเลยจริงๆแล้วอ่ะเจตนาเขาอ่ะไม่ได้ข่มขู่หรืออะไรเลยแต่สิ่งที่เขาพูดมันมันผิดที่ผิดทาง ผมรู้ ในสิ่งที่เขาพูดหรอกก็คือเขาประชดประชัน
ค่ะ
ก็เขาเพิ่งมีปัญหาแต่แอร์ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหา
อะไรไม่รู้ว่ามีอะไรมานะคะ
ถูกไหม แอร์ก็ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหากับที่ที่กล่าวมาที่ภาคพื้นดินมา เขาจะรู้ไหมล่ะว่าคุณมีปัญหากับเอาซอสในการตรวจกระเป๋าถ้าเขารู้เขาคงเฉยๆ
ค่ะ
แต่นี่เขาไม่รู้อยู่ดีคุณพูดถึงว่า
อืม
น้ำถ้าทำระเบิดได้เขามีสองขวด
ก็เลยต้องจอดหยุดดูเช็ค
ครับเข้าสู่กระบวนการของการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
แล้วเขาอ้างว่าไงคะในเมื่อปกติคนทั่วไปเนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเอาน้ำเข้าไปไม่ได้
เขาบอกก็ เขาก็เนี่ยเขาอ้างเรื่องเรื่องเรื่องโรคประจำตัวไง
แล้วแบบตัวทำให้ต้องพกน้ำเข้าไปอย่างเงี้ย
เขาบอกเขาไม่ได้พกแล้วก็กินให้หมดแล้วไงเขาไม่ได้พกแล้ว
อืม
เขาไม่ได้พกนะเขากินให้หมดต่อหน้า คนตรวจเลยก็จบแต่เขาไม่ชอบกิริยามารยาทเขาก็เขียนใบสนเท่
ค่ะ
แต่ถ้าจบตรงนั้นก็คือคุณได้เดินทางไปถึงดอนเมืองแล้วแหละแต่เพียงคุณไปพูดบนเครื่อง
ก็คือ ค่ะ อืม มันพลิกเลยนะ จากกายที่เป็นผู้
ก็ใช่ไงกลับกลายว่าเป็นคุณเป็นผู้ร้องทุกข์
ผู้เสียหาย ค่ะ
กลับกลายคุณถูกเขากล่าวหานะครับส่วน การสอบสวนหรือการส่งตัวให้กับพนักงานอัยการหรือเข้าสู่กระบวนการของศาลนั้นเป็นเรื่องของดุลพินิจของศาลและในการพิจารณาหรือการวิเคราะห์ต่างๆเหล่านั้นเรามิอาจก้าวล่วงได้
ค่ะ
เป็นก็ว่ากันไปก็ต้องประกันชั้นชั้นพนักงานสอบสวน ในวันนั้น
ค่ะ
นั่นแหละคือเหตุการณ์ ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกตายเพราะปาก
จริงๆเรื่องมันไม่น่าจะเป็นเรื่องเลย เออ มันไม่น่าจะเป็นเรื่องเลยดูสิ
แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าอย่าง
แต่มันกลายเป็นคำพูดที่ทำให้วุ่นกันทั้งสนามบินเลย่นะ
ใช อู คุณนกไม่วุ่นได้ไงท่านผู้ชมครับปิดสนามบิน เพราะเครื่องลงไม่ได้ถ้าเกิดมีจริงอ่ะ
อืม อืม
มีจริงนี่โอ้โหผมยกยกนิ้วให้นักบินนะ เพราะเขาต้องคลีนเอาเครื่องออกจากหลุมจอด
ค่ะ
ไปจอดกลางรันเวย์แล้วถ้ามันมีจริงสมมุติ
อืม
กัปตันกับ co-navigator เป็นไงอ่ะ
อืม
ถูกปะ แต่เพียงว่าท่านผมว่ากัปตันอ่ะใช้ดุลพินิจอยู่แล้วว่ามันไม่ได้สแกนผ่านมา แต่เพียงว่าตอนที่แอร์ไปบอกเนี่ย ก็ต้องไปฟังอีกทีว่าแอร์บอกว่าอะไร
ค่ะ
การสั่งงานอย่างพวกผมผู้สื่อข่าวที่อยู่ภาคสนามนะได้รับการสั่งงานจากกรุงเทพมาก็ยังบอกเลยว่าถูกข่มขู่วางระเบิด
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แค่ว่าข่มขู่นะครับก็เป็นการบอกกันต่อๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ก็ไม่รู้ว่าแอร์คนนั้นน่ะไปบอกกัปตันว่าอย่างไร
อืม ค่ะ
มีอะไรหายไปหรือไปเพิ่มท่อนตอนตรงไหนบ้างไหมอันนั้นไม่รู้ก็ไปว่ากันในเรื่องของกระบวนการของชั้นศาล
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็คงต้องดูกันว่าจะยังไงต่อเรื่องนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องสำคัญที่เราจะคุยกันเรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่พี่ก๊อฟเกริ่นแล้วว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เพราะเมื่อบ้านเมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
อือฮึ
นะคะ เกี่ยวกับอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
กับ ที่ต้องบอกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว ใช่
แต่ว่ายังไม่ให้เล่าตอนนี้
ค่อยเบรกยกกระดาน
<laughs> ไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ